เพราะว่ากันว่าการที่เรามาลอยกระทงที่เกษตรศาสตร์เนี่ยเราจะได้แฟนที่นี่ มันมีผู้ชายเลิศๆอย่างเอาตกลงเรามาทำอะไรกันแน่
ไม่ได้
จะต้องมีสักคนที่เป็นรักแท้
ฉันขอให้เราสองคนนะคะเป็นคุณเก้งที่มีความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะชื่นชอบแล้วก็ support ช่องพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
อุ้ยตอนนี้พระแม่คงคาเริ่มกลายเป็นพระแม่คงเคืองแล้วล่ะกูว่า
เอา
เอาออนแล้วแอปสีแดงนะคะทุกคนแจ็คดี
เราก็เลยมาขอขมาพระแม่ตะละแม่จันทากง
โกงขยอ
ยองยอง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่องคุณเก้งนะคะ วันนี้เรามาลอยกระทงกันที่เกษตรศาสตร์ค่ะ มาทำกิจกรรมที่ย้อนแย้งที่สุดในโลกก็คือการขอขมาพระแม่คงคาด้วยการทิ้งขยะใส่พระแม่คงคา
เลิศมากซึ่งตอนนี้เขาเป็นดราม่ากันสุดฤทธิ์แต่ว่าบอกเลยว่าตามแบบ
อีคุณเก้งก็ยังอยากจะหาทำ
ฉบับของคุณเก้งนะคะเราเป็นการลอยกระทงที่เราจะลอยปุ๊บเราจะเก็บด้วย
วันนี้เราเอากระทงอะไรมาคะคุณโอริโอ
วันนี้กระทงที่เราลอยนะคะจะเป็นกระทงที่ทำมาจากกะลามะพร้าวค่ะนี่เลย
อุ้ยลดการใช้พลาสติกสุดฤทธิ์
จริงแต่ถุง
ด้วยการใช้พลาสติก
จะห่อมาในถุงพลาสติกทั้งหมด
อีเดอ
ทุกคนดูสิสวยไหมคะน่าทานมากเลย
สวยไหมคะ ปังมากเพราะว่ากันว่าการที่เรามาลอยกระทงที่เกษตรศาสตร์เนี่ยเราจะมีแฟนเราจะได้แฟนที่นี่แต่ถ้ามาเป็นคู่เนี่ยเราจะต้องเลิกกัน
แต่เลิกกันอย่างเงี้ยหรอแต่เราเป็นคู่เพื่อนรักกันก็อาจจะเลิกเช่นเดียวกันเลิกคบ
ใช่ อาจจะเลิกกันอีดอกเพราะว่าเหี้ยนัดกี่โมงไม่รู้กว่าจะมาถึง
อุ้ยนี่ไงเขาเดินเข้ากันสุดฤทธิ์
มันเข้าได้จริงๆใช่ไหมคะ
นี่ไงคะ ในที่สุดโอริโอก็รอดตายแล้วค่ะทุกคนเย้
เกือบไปนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานดีกว่าค่ะทุกคนไปค่ะ อันยองทุกค
อันยองค่ะทุกคน
น
ตอนนี้เราอยู่กันในเกษตรศาสตร์แล้วนะคะ คุณเก้งจะพาไปชมบรรยากาศข้างในแบบว่ามันเลิศๆยังไง แล้วก็มันมีผู้ชายเลิศๆอย่างเอา <laughs>
เอา เราไม่ได้
ตกลงเรามาทำอะไรกันแน่อีดอก
เรามาหาผู้ชายแต่การลอยกระทงเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นค่ะเรา อีกแล้วนะสายตาตอนนี้ล็อกแรกมากเลยเพราะว่าคนเยอะมากแล้วคือแบบ
อุ้ย
คนประมาณแสนคนด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ และหนึ่งในแสนคนจะต้องมีสักคนที่เป็นรักแท้
จริง
วันนี้คนมีทั้งหมด100,000 คน มีผู้ชายทั้งหมด50,000 คน
มี
มีแฟนไปแล้ว 40,000 คน
45,000 แล้วเป็นเก้งสาวแบบกูอีก
45,000 คน
subset ใน subset ใน subset
ก็คือวันนี้โอกาสที่จะเจอรักแท้ของเยโอริโอ
สรุปบอกว่าแสนคนก็คือ
มีแค่1 ในแสนนะยีด
ใช่ที่ต้องการหาหนึ่งนั้นให้เจอ
งั้นเราไปเริ่มกันเลยไหมคะ อุ๊ยนั่นคือจุดที่เราจะต้องไปลอยค่ะคุณริโอซึ่งเป็นจุดที่เป็นเหมือนกับไข่แดงที่เข้าถึงได้ยากที่สุด
ของพวกอสุจิอย่างนั้นน่ะหรอ
เราก็คืออสุจิผู้ชนะ ในท้องของแม่ของเรา
ในแคมเปญใช่ challenge อีกหนึ่งอย่างก็คือการเข้าไปนะคะคือวันนี้เรามี challenge 3อย่างนะคะที่อยู่จากข้างนอกมหาลัยเข้ามาในมหาลัยให้ได้เป็น challenge ที่1 challenge ที่2คือพอเข้ามาในมหาลัยแล้วต้องเข้ามาในงานอีกเป็น challenge ที่2และ challenge สุดท้ายเมื่ออยู่ในงานแล้วจะต้องเข้าไปที่สระข้างในที่ เป็น challenge ที่3
แต่สำหรับฉันก็คือมี4 challenge ค่ะ challenge แรกก็คือการตามโยมให้มาทันเวลาแล้วก็เข้าประตูแรกให้ทัน
ฮัลโหลครับ โอเคอันนั้นคือเป็นการเติมของครู
เป็น challenge ของฉัน อุ้ยเราเข้ามาได้แล้วค่ ทุกคนแล้วก็คือว่าเขาก็เอาเสื่อมาปูเอาอะไรมาปูกันได้เลยนะเธอ
จำกัด เออ
ก็คือเลิศมากอ่ะ
จริง ทุกคนคะแล้วทุกคนดูกระทงของคนอื่นๆนะคะ จุ่มจิ๋มเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักค่ะแล้วหันมาดูคุณเก้งค่ะ กระเทยมาก
ทุกคนค่ะแล้วสมเป็นเกษตรศาสตร์เขาฉลาดมาก ดูสิเขามีไฟแช็กให้พวกเราด้วยอ่ะเลิศมาก นี่เป็นปีแรกเลยที่ฉันมาแม้ว่าฉันจะอยู่ใกล้แค่นี้
นี่ก็เป็นปีแรกที่ฉันมาเช่นเดียวกัน
เจ้ากระทงกับมะพร้าวสุดรักโลกของพวกเรา
ใช่ แล้วเทียนก็คือเอียงไม่ไหวเป็นกิมมิคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานพร้อมกันฉันขอให้เราสองคนนะคะเป็นคุณเก้งที่มีความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะชื่นชอบแล้วก็ support ช่องพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
อุ้ย ส่วนฉันนะคะขอให้เราสองคนเป็นคุณเก้งที่ไม่มีเอา
เอาก๊อปกูทุกอย่างอีกแล้วอ๋อ
<laughs> ที่ไม่มีความทุกข์
อ๋อ อ๋อโอเคคิดว่าที่ไม่มีความสุขงงอะนะ
ที่ไม่มีความทุกข์นะคะ แล้วก็ขอให้ผู้ชมอยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะคะ แม้ว่าผู้ชมคนไหนตายไปแล้วก็กลับมาดูเราอ้าว
เอา งงมาก
ซึ่งยังไม่มี
ถึงแม้พวกเราตายเราก็จะกลับมาทำคลิปเช่นเดียวกันเอา
แล้วไปเจอกันในนรกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขอขมาพระแม่คงคานะคะ
ใช
โดย่ที่เราจะลอยกระทงไปแล้วเราจะเก็บขึ้นมาทิ้ง
เราจะทำตามสัญญานะคะขอเวลาอีกไม่นานค่ะเอา
ว้าว7 ปีอ่ะขั้นต่ำ
อย่างที่เราได้บอกไปนะคะคือช่วงนี้มันมีดราม่าเนาะว่าแบบว่าการลอยกระทงอ่ะเหมือนกับมันก็สร้างขยะให้กับ
แม่น้ำอย่างแรง
ใช่ต่างๆเนาะเราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรามาลอยก็จริงแต่เดี๋ยวเราก็จะเก็บกลับไปด้วยเพราะว่ากระทงมันสวยด้วยไปประดับห้องเอา โอเค
<laughs> ให้เกิดม่านไฟ Girl on Fire ภาค 2 อีดอก
Girl on Fire อีกแล้ว
เป็นลอยแบบเป็นพิธี
ลงไปแล้ว
โอ้ยสวยมาก
ลอยแค่นี้พอห้ามไปไหนห้ามไปไหน กระเทยมากรู้เลยกระทงของกระเทยเฮ้ย
เฉลยเป็นกระเทยของกระทง
เอา ถ้าตกลงไปจะได้ซีนถ้าตกไปได้ซีนกว่านี้อีกอะ
ซื้อกระทงมา150ซื้อปุ๊บลอยปั๊บเก็บไปทิ้งเลย
พระแม่คงคารับทราบแล้ว
พระแม่คงคาได้ให้อภัยพวกเราแล้วนะคะ
ในเมื่อกระทง ใช่ ในเมื่อกระทงได้โดนน้ำถือว่าท่านได้รับทราบเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราไปต่อได้เลยค่ะ
อุ้ย ได้เลยค่ะใครๆเขาก็มาเป็นคู่กันหมดเลยนะคะคุณโอริโอ
จริงมีแต่พวกเราแหละค่ะ
มีแต่เราเนี่ยแหละที่มาสองคนเอา
ที่มาเป็น เอา ซึ่งสองคนก็เท่ากับคู่ด้วยซ้ำเรามาเป็นขี้ด้วยซ้ำแล้วเป็นขี้ขอไข่
แต่ตอนนี้ชงกระทิมฉัน ลอยเสร็จปุ๊บอีดอกเอามาเป็นอาวุธได้เลยค่ะอีดอก
แทงไม่ไหว ใครอย่ามาเดินชนฉันนะฉันแทงนะ
ทิมแขนกูจะเวอร์หวานอีดอก แล้วทำไมเธอไม่ยัดใส่ออกมันยังเป็นไฟอยู
มันยังเป็น่มามันยังเป็นไฟอยู่ด้วยเอาแล้วฉันไม่ได้มองที่มันเป็นไฟอยู่ด้วยฉันมองที่มันเปียกอยู่ด้วยฉัน
กูรู้แล้วกูว่ากูไม่ได้โดนหนามทิ่มหรอก
เนี่ย
กูว่ากูโดนทูบทีมอีดอก วันนี้นะคะอาเธอร์ในฐานะที่รับบทนางเหยี่ยวข่าวสาวหรือเป็นคุณสายขยันสวรรค์ยิ่งเนี่ยก็มาที่เกษตรศาสตร์เพื่อที่จะรายงานข่าวแบบเกาะชิดติดแผ่นดินสุดๆเลยนะคะทุกคนราวกับเพลงที่ว่าเกาะกินชิดติดติดติดชิดให้ติดให้ชิด
ไอชิดมาสักทีมาอีกนิดแล้วก็มาอีกหน่อย
ซึ่งเป็น ไหน
เธอประตูนี้เปิดแล้วคนเข้ามาได้โหเอ้ยมันหลอกล่อ
อ๋อโอ้ my god
เธอฉันโกรธมากเลยเอาหน้าเอากล้องมาให้เห็นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ฉันโกรธมากที่รอตรงนี้ตั้งนานแล้วก็ไม่ยอมเปิด
ทำไมคะ ซึ่งคนที่โกรธควรเป็นกูด้วยซ้ำ
เอาเพราะว่ามารอก่อนกูเรามาชั่วโมงครึ่ง
เพราะมารอเป็น อีดอกจนกูแดกข้าวไปได้อยู่นะเอา
เอาเปลี่ยนเรื่องเลยมาก เธอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันมาอยู่ตรงนี้ก่อนเอาธูปเก็บ
ได้หามุมก่อนมึงแต่ในน้ำเนี้ยมันมีตัวเลี้ยหู้เยอะมากเลยนะถ้ามึงจะดับในรามนูมลี่นู่นคือไม่ได้เลยนะ มึงอาจจะเลอจูรัวจูเลี่ยโอ้ยนี่ไงก็จุ่มลงไปเลยแล้วก็เอาขึ้นมา
แล้วเป็นการจุ่มที่ลึกมากกูต้อง <laughs> ก้มไปลึกมาก
มึงต้องเสี่ยงชีวิตอ่ะตอนนี้พระแม่คงคาเริ่มกลายเป็นพระแม่คงเคืองแล้วล่ะกูว่า อีดอก พระแม่คงจะเคืองเยี่ยมาก
ไม่ต้องบอกก่อนสาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะว่าเราเก็บขยะทิ้งอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บอันนี้เก็บใส่กระเป๋าไงแต่ว่าเข้ากระเป๋าไม่ได้เพราะว่ามันมีธูปอยู่
ซึ่งธูปมันยังไม่ดับนะคะทุกคน
ใช่
ดับแล้วนะคะ แบบนี้เราก็ อุ๊ยไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ย มีคนจำเราได้ด้วยขออนุญาตพาออกกล้องได้ไหมคะอุ้ยมีคนจำพวกเราได้ด้วยสวัสดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อุ๊ยแฟนคลับเธอ
อะไรอาเธอร์
อยากจะทำอะไรพวกพี่คะพูดมาเลย
เอ้ย
อยากจะด่าน้องบอกอยากจะด่า
เดี๋ยวจะด่าค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะมาเลย
ได้เลยค่ะ เอาอันนี้
อันนี้วิดีโอค่ะ
มันเป็นวิดีโอ
อุ๊ยเธอการออกมานอกสถานที่เราได้เจอคนที่แบบว่าเฮ้ยเคยดูคุณเก้งเขาบอกว่าคุณเก้งเนี่ยเป็นรายการที่สนุกมากมี4 คนเอา
ใช่ เขาบอกคุณเก้งสนุกมากชอบคุณทิพย์กาชัยมากเอานั่นฮาวเก้งด้วยซ้ำ
นั่นฮาวเก้งอีดอกคนละเก้ง แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้คนประชากรในนั้น100,000
กูว่า
คนแล้วหุ่นหลื่น
เต้าเป็นลูกพี่หลิงก็คือล่าหูหลืนอุ้ยสวัสดีค่ะ
เอาดิค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะได้เลย
มีน้องขอถ่ายรูปแล้วนะคะทุกคน
เอง
อ่ะ
อุ้ยแรงมากเยี่ยมเสียดีกับ
Yes Daddy เหรอ เลิ
แล้วก็เรื่องของ
ศ
Girls on Fire หรอ
ใช่
Girls on Fire ทั้งหมด
มา
เธอเมื่อกี้ฉันอ่ะจะเดินกำลังพูดกับอาเธอร์ว่าจะเดินหารักแท้ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เจอแฟ่นคลับบอก
ใช
Tinder เลยค่ะคุณพี่เอางงมาก
อ้าว ซึ่งน้องอ่ะก็ยืนอยู่ใต้ต้นไม้แล้วน้องก็ปัดอ้าวออนแล้วแอปสีแดงนะคะทุกคนแจ็คดีอ้าว
เอา
เรากำลังจะไปกันที่โซนหันษานะคะทุกคน ซึ่งมันหันษา กินเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
จริงอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ ได้มาแล้ว
ทำไมเสียงแบวทันทีเลยอ่ะ
เอาก็ไม่เป็นขนมวัยเด็กอ่ะ
คนน้อยมากเลยค่ะเธอ
เริ่มเลยนะ
ก็ขอใจเย็นๆค่ะเล็งเยอะๆเขาโยนนะลูก ไม่มีเวลาไม่ได้จับเวลาลูกจ๋า ช้าๆก็เราจับมือใครมือมันนะไล่ไปเลยลูก
โอ๊ย เกือบได้
ถ้ามือห่วงแล้ว ของใครนี่ยังนะให้มาเลยลูก3 6 50ของ3 6 5
เคยมีใครชนะไหมคะ
มีค่ะ
อุ้ยเอาได้ยิน
ยังไงคะขายยังไงอะไรยังไงคะ
3 ดอก 50ครับ 3 ดอก 50
แล้วถ้าเกิดได้ 3 ดอกเลยได้อะไรคะ อ๋อ
แต่3 ดอกได้แถวข้างบนแต่ว่าถ้าใส่2 ดอกได้แถวล่าง
โอเคค่ะ
กี่ดอกครับ
เอา3 ดอกครับ
เอาดอกที่คมที่สุดเลยค่ะ
เอานี้
ผมเท่ากันหมดครับจิ้มดูเลือดสาดหมดเลย
โอ้ย อาเธอเอาคอมาหน่อยสิ
ลองดูได้ครับจิ้มดู โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
ได้2 อัน
You did it.
ฉันตั้งใจจะเอาตรงนี้อยู่แล้ว
เลือกได้เลยค่ะ
เอาอันไหนดีอาเธอร์เลือกเร็ว
สีชมพูไหมล่ะ
อันนี้
เราฉันควรจะเล่นได้ไหมหรือเปลืองตังค์อย่าเลยเนาะ คุณพี่บอกก่อนไปจ่ายตังค์ด้วยค่ะขอกลัวอุ้ยอุ้ยดอกคุณ
แรงมาก
นี่คุณเก้งหรือคุณโกงคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ กระเทยลืม ฉัน
เฉลยกระเทยไม่ได้ลืมเอา
กระเทยโกง
กระเทยตั้งใจเอา
แต่เกมที่เป็นที่สุดก็คือบิงโกนะ อุ้ย
อันนี้คือ
อุ้ยอยากเล่นหน่อยอยากเล่นหน่อยเอาไหม
ยังไง
เอาสิ มึงช่วยแดกเร็วไม่กินแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่หิว
จะหมดแล้วแป๊บนึง
กูแดกมาเยอะมาก อยากบอกว่าบรรยากาศก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าผู้คนก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอยากเสียตัวเอา <laughs> ที่ทำให้เรารู้สึกอยากมาเที่ยว
อ๋อ กำลังจะบอกเลยว่ากำลังจะถามคุณอาเธอร์เลยว่าถ้าเกิดว่าให้นึกถึง เทศกาลการลอยกระทงอ่ะคุณอาเธอร์นึกถึงอะไร
ฉันน่าจะนึกถึงการสาดน้ำเอา
เอา
ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นแบบว่าซีนไฮไลท์ของที่ค่ะคุณโอริโอ
ตรงไหนคะ
นี่ค่ะเอาเฮ้ยนี่ไงหรือว่าเราทำท่าเปิดตรงนี้ ได้นะ
ค้างไว้ก่อนนะ1 2 3 1 2
ความทุลักทุเลครั้งนี้
บอกเลยนะคะว่ามาลอยกระทงแต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคที่สุดคือกระทงค่ะ อย่าเอากระทงไปทิ้งมาก
คราวหลังไม่ต้องเอากระทงมา
แต่โชคดีนะคะที่เราเป็นคนรักโลกมากเราก็เลย
แล้วเราก็มาขอขมาพระแม่คงคา
ลอยเสร็จปุ๊บ เราก็เลยเอากระทงเก็บกลับมาโดยทันทีนะคะ
เราก็มาขอขาขมอพระหม้อคงโคเอา
เราก็เลยมาขอเข้ามาพระแม่ตะละแม่จันทากง
โกงขยอ
กองยอง
ตอนนี้นะคะเราเดินผ่านคนมาประมาณ 890,000 คน
เอาแต่คนในงานมีแค่แสนคนด้วยซ้ำ
เอาวะ 89,000 เราเดินผ่านคนประมาณ 89,000 คนเรายังไม่เจอ 20 คนนั้นเลยนะคะที่จะเป็น Final List ในการเป็นความรักของโอริโอในวันนี้
แย่มากเลยไม่เป็นไรค่ะความรักเกิดได้ที่แอปพลิเคชันเอา
เอา ก็บอกเลยว่าการมาที่นี่เนี่ยมันอบอุ่นมากเนาะ เฉลยอบเอื่อนเอา
เสนออบอ้าวมากดูคอโอริโอด้วยอบอ้าวไม่ไหว
มึงอยากได้น้ำเปล่าอ่ะถ้าจะรบกวนมึงเดินเข้าไปหาน้ำเปล่าอีกรอบนึงได้ปะ
ได้งั้นมึงถืออันนี้
มานี้ส่งเยโอริโอไปล่อตีนนะคะเอา
เอา แล้วน้ำเปล่าอยู่ไหนเธอฉันว่าถ้าเกิดว่าที่เธอจะเดินหาซื้อน้ำอ่ะฉันว่าเธอไปซื้อข้างนอกเหอะเพราะว่าในงานมี100,000 คนใช่ป่ะกูว่าประมาณ 95,000 คนอ่ะก็หายน้ำมากเพราะไปหน้าร้านร้านไหนก็คืออีดอกคนเยอะมาก
อีดอก
ไม่อยากจะต่อแล้วอ่ะ
รถไหมห้ามจอดรถทุกชนิดบริเวณนี้
แต่ดูดิ
อีดอกรถเยอะมาก ป้ายเขียนห้ามจอดแต่รถเยอะมาก
ติดเพื่อก่อ
ทุกคนค่ะตอนนี้เรามา settle down กันใต้ต้นไม้ต้นนี้อุ้ยอีดอกเฉลยมองขึ้นไปมีขาห้อยลงมากูกรีด
ย่าบาหยัน
กูวิ่งอีดอก
คนคะและประโยชน์ของการที่ได้รางวัลเมื่อกี้มาก็คือนี่เลยค่ะ
ได้เป็นที่นั่งนะคะโชคดีมากที่เลือกสีชมพูเพราะว่าจะไม่เลอะค่ะ
เอา
ไหนเรามาสรุปกิจกรรมวันนี้กันดีกว่าคุณโอริโอ
บอกเลยว่าเรามาลอยกระทงแล้วเราก็ยังสามารถรักโลกได้ด้วยเพราะว่าเราลอยเสร็จปุ๊บเราพูดคุยกับพระแม่เรียบร้อยปุ๊บเราก็เก็บขึ้นมาไม่ให้เป็น ขยะของโลกนี้
เรียกได้ว่ากระทงเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือสื่อสารที่เราใช้ติดต่อกับพระแม่คงคาเนาะ
ทำไมไม่ใช้โทรศัพท์วะเอา
แหละแล้วเราก็สื่อสารกับท่านแล้วเราก็ขอกระทงคืนกลับมาโดยที่พวกเรานะคะได้ขอให้ผู้ชมคุณเก้นะคะมีความสุขตลอดปีตลอดไปกันด้วยนะคะมีชีวิตที่รุ่งเรืองมีความสุขมากๆ
แล้วขอให้พวกเราได้พบเจอกับรัฐบาลใหม่ในเร็ววันนี้นะคะเย้
ที่ถ้าอย่างนั้นวันนี้ข้อคิดคืออะไรดีคะคุณโอริโอ
โอ้ย รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
อุ้ย
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ให้เราสุขใจ
ค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คุณเก้งด้วยนะ
ได้ค่ะคุณโอริโอเอา
เอา
แล้วกูตอบทำไม
พูดกับทุกคน
บ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าลอยกระทงมันสร้างขยะเพราะฉะนั้นพวกเธอมาลอยกระเทยกันดีกว่านะคะ
อุ้ยซึ่งลอยกระเทยคือการสร้างภาวะโลกร้อนเมื่อ 10 ปีก่อน ฉันก็มาเกษตรศาสตร์บ่อยมาก ที่เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องเชียร์ลีดเดอร์มาก มาดูเวลาเขาแข่งคณะเด่นๆนะพวกแบบศึกษาศาสตร์เอยมนุษยศาสตร์เอยอะไรอย่างเงี้ยอีดอกเขาเต้นกันแบบ
สุดฤทธิ์เหรอ
ที่สุดบอกเลย
บอกเลยนะ
บอกเลยว่าไม่มีมหาลัยไหนสู้เกษตรศาสตร์ได้อีดอกเรื่องเชียร์ลีดเดอร์กูพูดเลย
แรงมาก
ที่นี่คือที่สุด